ฮงแจมินทำอะไรอยู่
ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อแน่ๆ
มันยังทำอยู่อีกเหรอ
ได้ยินว่าลาออกแล้วนี่
เปล่าหรอก
ถ้าเราจับเขาไม่ได้ลูกพี่ฆ่าเราแน่
ยังไม่ได้รับโทรศัพท์เหรอ
จากใครล่ะ
ฮันจงชอนฮันจงชอนเหรอนี่แกรู้จักลูกพี่ได้ยังไงอ่ะเขาเป็นน้อง ไม่สิ เขาเป็นน้องของน้องของพ่อฉัน
โชคดีนะ
เฮ้ย เด็กๆ ไม่สิ คุณอาทั้งสองผมมีเรื่องจะขอร้อง
โอ้ ขอร้องเรื่องอะไรว่ามาเลยสิอาจจะจัดการให้ทุกอย่าง
ฉันจะจัดการอีมีขยองเองไม่ต้องห่วงนะ
คือ เด็กม.ปลายที่หนีไป ให้เลิกตามหาเด็กม.ปลายตอนนั้นได้แล้ว
อ๋อเจ้าคนที่ฉันสั่งให้เด็กๆตามหาน่ะเหรอแหมได้สิ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวอาจจะโทรไปจัดการให้เอง
จงชอน เจ้าคนที่ควรมาโรงเรียนไม่เห็นมาเลยฮะ ยังไม่ได้โทรบอกเหรอ คุยให้หน่อยสิ
ครับลูกพี่เอาเฮ้ย คุยกับไอ้หมอนี่ทีไรอยากพูดสุภาพทุกที เลิกตามหาเด็กนั่นได้แล้วฮะแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยถ้าไม่ฟังหลานฉันฉันเอาตายแน่
ได้ยินชัดยัง
ไอ้ นี่ฮงแจมินหายไปก็ดีกับแกไม่ใช่เหรอที่เรารังแกแกตลอดเพราะฮงแจมินสั่งให้ทำ
ไม่มีทางเลือกเลย แล้วเวลาที่ฮงแจมินทำเรื่องไม่ดีพวกแกเคยห้ามมันบ้างไหม พวกแกซ้อมทรงอีฮอน กักขัง ถ่ายวิดีโอและเผยแพร่ แกไม่ได้ทำเหรอ พวกแกต่างจากฮงแจมินตรงไหนเหรอ ถ้ามีก็บอกมาสักข้อสิ มีไหมฮะ มีไหม ไม่มีเพราะงั้นพวกแก จะไม่มีสิทธิ์ย้ายไปโรงเรียนอื่นเพื่อรังแกเด็กคนอื่นหรือลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปเดินเตร็ดเตร่เป็นผู้ร้ายในสังคมเพราะงั้นเลิกสร้างปัญหาได้แล้วอยู่เงียบๆในซอกหลืบของแกไป
โอ้โหเฮ้ย ฉันออกจากงานที่คลับก็เพื่อจับฮงแจมินบ้าเฮ้ย
ฉันก็เหมือนกัน นึกว่าจะได้ทำงานให้แก๊งซะอีก
เสคยอง อีฮอน เธอสองคนมาคุยกับครูข้างนอกหน่อย
ครับคุณครู
น่ารำคาญจริงๆ นี่
คุณพ่อ
ปกติเซคยองไม่ใช่เด็กแบบนั้นเป็นเพราะแก ลูกฉันถึงได้เสียคน
ไม่จริงนะคะคุณพ่อที่โรงเรียนเซคยองพึ่งพาอีฮอนมากพวกเขาก็สนิทกันจริงๆฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องแย่ๆเราจะตรวจสอบเรื่องนี้ถ้าอยากลงโทษเอาไว้ทำหลังรู้เรื่อง
คุณพ่อมาคุยกับผมหน่อยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะผมนี่ครับ ผมขอร้อง
ผมขอคุยกับลูก เงียบๆตามลำพังสักครู่ได้ไหมครับ
ค่ะ ถ้างั้นอีฮอนล่ะคะ
เอาไว้หลังจาก ผมคุยกับลูกชายเสร็จแล้วเราค่อยมาคุยเรื่องบทลงโทษของเขากันครับ
เธอไปรอข้างนอกเถอะคุณพ่อเชิญคุยได้เลยค่ะ เธอหลอกล่อเซคยองให้ไปค้างที่อื่นจริงๆเหรอเธอพาเขาเข้าโรงแรมแล้วก็พาไปดื่มเหล้าเหรอ
เปล่าครับ เราแค่ไปดูทะเลกันแค่นั้นเอง เด็กม.6 ควรได้พักบ้าง แล้วอีกอย่าง ผมโทรแจ้งคุณพ่อเซคยองแล้วด้วยนะครับ
แล้วทำไมเขา พูดเหมือนว่าเธอลากเซคยองไปทะเลทั้งที่เขาไม่เต็มใจล่ะ
เซคยองจะยอมให้ลากไปง่ายๆเหรอครับ
อันนั้นมันก็ใช่แต่เขาก็ไปค้างคืนข้างนอกกับเธอจริงๆคุณพ่อเขาคงเข้าใจผิดครูจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้เต็มที่ไม่ให้สอบความรุนแรง
อย่าห่วงไปเลยครับ จะไม่มี การสอบความรุนแรงหรอกครับ
ฉันจะสอบความรุนแรง แกแค่บอกว่าถูกทรงอีฮอนลากไปก็พอ เพราะนั่นคือความจริง เซกยอง เซกยอง
นี่ช่วยเซคยอง
ได้ยินไหมเซคยอง
ครูพยาบาลบอกว่าชเวเซคยองหมดสติไปเพราะความเครียดค่ะ ถ้าคุณพ่อต้องการเราไปโรงพยาบาลตอนนี้ได้เลยค่ะ
ไม่จำเป็นหรอกครับ
ผมขออยู่เฝ้าเขาสักพักนะครับ
ไอ้ลูกโง่ อ่อนแอไปหมดทุกอย่าง